อ้าวห้านาฬิกาห้าสิบสามนาทีเราพักกันสักครู่แล้วช่วงหน้าอย่าพลาดนะข่าวที่คุยกันตอนต้นรายการ
อ๋อนี่ไง
ดูซิว่ามันจะจบยังไง
จะหลีกทางกันไหม
เฮ้ยเนี่ยครับมอเตอร์ไซค์กับรถกระบะครับ
เชียร์ใครพี่ มันบ้า อ๋อพี่เอาลบทางนู้นเลย
เครื่องดื่มเกลือแร่เกเตอเรดเดินหน้าต่อยอดความสำเร็จลุยจัดการแข่งขันเกเตอเรด ไฟว์ วี ไฟว์ ฟุตบอล สองพันยี่สิบสี่ ศึกลูกหนังเยาวชนไทยรุ่นอายุ สิบสี่ถึงสิบหก ปี เฟ้นหาสุดยอดทีมนักเตะเยาวชนไทยดวลศึกในฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ระดับโลก รับสมัครตั้งแต่วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เราหวังว่ามันจะเป็นรายการที่น้องๆได้มาโชว์ฝีเท้าได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไม่ว่าจะแข่งกับทีมทั่วประเทศหรือว่าทีมจากทวีปต่างๆนะครับสามารถประยุกต์ใช้เป็นประโยชน์ประสบความสำเร็จในอนาคตต่อไปได้ครับ
ทางนู้นเลย